สวัสดีครับ เช้านี้พาไปยามลี่ ยามตง ยามลี่ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง ไปเบิ่งว่า เบิ่งน้ำไหลนำทางเบิ่งนี่นะ พาไปเบิ่งว่ามันสิได้ปลาบ่ เมื่อวานได้หลายเติบอยู่เด้ ปลาเข็ง นี่ทางไปนา ทางไปนา ไปนาปากทางซะก่อนว่าน้ำไหลบ่มื้อนี้ น้ำบ่ไหลก็เลยไปพุ้นแล้ว นาโคก นาโคกเลยได้อยู่แล้ว ปลาน่ะ ได้แน่นอน มัดติดหัวแม่มือแน่นอน ก่อไฟไว้เลย ได้แน่นอน ปลาเข็ง ปลาเข็งน่ะ น้ำไหลนำทางจากๆ อยู่เบิ่งนี่แหละนะ ถึงทางแยกแล้ว เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก่อนนะ แยกนี่อันตราย มันเป็นโนนนี่ อันตราย ได้บ่ กะปู กะปู เบิ่งติล่ะ กะปูนา อยู่นำทางหลายอยู่เด้ ปู ยามลี่กันหยาบๆ เลย ทางไปนา เพิ่นไปยามลี่ยามตงกันแต่เช้า กลับมาเบิดล่ะ พ่อใหญ่กานต์เพิ่งไป เบิ่งติล่ะ อยู่กลางทุ่งกลางท่าเพิ่นก็มี กำลังยามก็มี เออ เพิ่นกลับมาจากยามลี่กันหยาบๆ อยู่ เจ้าของเพิ่งไป ได้บ่ <laughs> ใส่หัว ปลาบ่ลงบ่ เมื่อวานได้หลายอยู่เด้ เมื่อวาน เมื่อวานได้ปลาเข็ง ปลาซิว พอได้หมก ก็เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนอยู่เมื่อคืนน่ะ บ้านได้ตกแฮงอยู่ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าโคก นาโคกจะตกแฮงบ่ เดี๋ยวแวะเบิ่งนาปากทางซะก่อน เพื่อน้ำไหล เมื่อวานน้ำยังบ่ทันไหล เมื่อวานน้ำยังบ่ทันเต็ม เบิ่งเด้อ เออ อันนี้เพิ่นไปยามลี่กันมาเนี่ยนะ ยามตงยามลี่กันแต่เช้า น้ำไหลอยู่เด้ นาปากทาง นาปากทางพ่อใหญ่กานต์ ต้นสักหลายๆ นี่ น้ำไหลนำทาง บ่ทันได้มาขุด อีกจักหน่อยอยู่ ใบไม้มันทับเบิดละ ตรงลีข้างทาง บ่ฮู้ว่าน้ำไหลหรือยัง ไปเบิ่ง พาลูกมานำนี่ ไปไหน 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 ไปเบิ่งน้ำก่อนนะ น้ำยังบ่ทันไหลนะ เบิ่งทรงแล้ว เพราะน้ำมันไหลนี่หน่อยเดียวนะ นี่มันไหลหน่อยเดียวนี่ มาพี้ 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 ไปเบิ่งซะก่อน <coughs> น้ำล้นแล้วบ่ ตกแฮง ตกโดนอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีน้ำ โอ้ น้ำยังบ่ทันล้นอยู่นี่ น้ำยังบ่ทันล้นหลี แต่ว่าคือ โอ้ ปลา อ้าว บ่มีเว้ย นี่ บ่มี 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 ไปยามโคกพุ้นละ ไปเบิ่งโคกพุ้นละ มันจะมี <coughs> นาโคกหม่องหนึ่ง ดินทราย ได้ปลาอยู่ แต่ว่านาดินเหนียว มาเบิ่งนาดินเหนียว มีปลาบ่ โอ้ ปลาเข็งทั้งนั้นเลย ปลาเข็งหลายเติบอยู่ ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเด้ ปลาเข็งอะ หลายเติบอยู่ ไล่มันลงมา คาหลีอยู่ คาหลีอยู่เทิงๆ ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็ง มีแต่โตใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ปลาเข็งอะ เดี๋ยวออกก่อน เอาออกก่อน หลายเติบอยู่ โอ้ ปลาข่อก็มีนี่ เดี๋ยวออกก่อน โอ้ ได้หลายเติบอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะ ปลาเข็ง มาฮอดบ้านแล้ว หลังจากมาบ้านแล้วเบิ่งติล่ะ ปลาเข็ง แต่ว่าปลาข่อโตส่ำหนึ่งนี่ หนีซ้ำ ออกซ้ำบัดนี้ อันนี้ของเมื่อวานนะนี่ ของเมื่อวาน บ่ทันได้แกะเสียบ นี่ให้แม่ยายกำลังเฮ็ด ให้แม่คัดเลือกซะก่อน ให้ยายคัดเลือกซะก่อน อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ